สวัสดีครับ Kang Vorakorn ครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่พิเศษมากๆครับเพราะกั้งจะมาพรีเมียร์ MV กั้งเป็นที่นี่ที่แรกครับผมสำหรับโปรดิวเซอร์ของเพลงนี้นะฮะคือพี่โอเล่ครับผมก็ความพิเศษกับพี่โปรดิวเซอร์คนนี้นะครับก็คือเราเคยมีโอกาสได้ร่วมงานกันตั้งแต่ตอนอยู่ในบ้านครับตั้งแต่ตอนที่แข่งอา The Star สิบนะครับผมก็รู้สึกดีใจมากครับที่พี่เขาเอ่อรู้แนวทางของเราแล้วก็รู้ทั้งแนวเต้นทั้งแนวร้องของเราครับเพลงนี้ก็เลยออกมาได้ตรงกับ character กั้งทั้งหมดเลยครับครับผมก็สำหรับ MV เพลงนี้นะฮะมีความพิเศษเพราะว่าเราเต้นกันอยู่หลาย location มากครับไม่ใช่แค่บทเต้นแต่ว่าเราจะมีแบบว่าไลน์ story ครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็คิดตามไปกับ MV ครับว่าสุดท้ายแล้วกั้งจับอะไรครับสำหรับเนื้อหาของ MV เพลงนี้นะฮะก็จะมีความลึกลับอยู่ในตัวครับเพราะว่าใน MV นะครับกั้งก็เล่นเป็นเหมือนแบบว่าเป็นเจ้าหน้าที่ครับที่คอยตรวจคนขึ้นเครื่องบินอ่าแล้วก็มีสาวๆกลุ่มหนึ่งครับเดินเข้ามาแล้วก็เดินผ่านเครื่องครับแล้วก็ดังติ๊ดๆตลอดเวลา เราก็เลยต้องเข้าไปตรวจครับแต่ยิ่งตรวจก็ยิ่งดังครับเราก็เลยต้องพาเข้าห้องสืบสวนอ่าแล้วเข้าไปข้างในจะเกิดอะไรขึ้นจะจับอะไรก็อยากให้ทุกคนคอยติดตาม MV ตอนนี้เลยครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไปชมเลย